โอ้ยพี่ครับปลาเก้งไง
เดี๋ยวนะ
โอ้ไงครับ
นั่นน่ะได้ปลาเก้ง
โอ้ ตัวใหญ่เลย
โอ้ผลครับปรากฏ
ปลากดใหญ่
กด เอา
โอ้ <laughs> พี่เอาตัวใหญ่นี่สีฟ้า
นี่ตัวใหญ่
นี่นี่นี่อูน่าครับปรากฏ
นี่ กดตัวใหญ่
ปุ่น โอ้มีแต่อันเดียวเลยครับ
ปลาขาว
ปลาขาว
ตัวใหญ่เนาะ
ครับนี่ตัวนี้
เจ๊เจ๊ หัวสีดินหัว
นี่ปลานี่ก็ปลาเก้งครับ
ตัวหัว
นี่ ปลาเก้งกะไรนี่
ปลาเก้ง
นี่เก้งคือกัน
นี่ปลาปากครับ
ปลาปาก
ปลาขาวไหม
ปลาขาวเป็นตัววุ่นวาย
กุ้มใหญ่วะ
จับกันละนาวเลยบัดนี้
โอ้โหปลาตองครับปลาตอง
ใช่ปลาตอง
ไหนไหน โอ้ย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 
นี่
โอ้ปลาขาวเนาะดูสิเนาะงาม
ขาวลาย
โอ้ข้าวเดียวอ่ะ
ข้าวเดียวครับข้าวเดียว
ข้าวเดียว
ได้ไรล่ะอ๋อนะ
กูด่า เฮ้ย
อ๋อข้าวเดียว
ต้องได้เท
เฮ้ก่อนเนาะ
เฮ้ น่ะ
พูดอะ ข้าวเดียว
ข้าวเดียว
ไม่อยากออก
นี่
ออกแล้วครับ
ข้าวเดียว เก็บต่ออีก
ปลาเก้ง
ครับ ปลาเก้งกับปลาโก้เลาะๆกันเนาะ
เออ ปลาเก้งปลาโก้ ปลากล้องหมอปลาเนี่ย
ปลากล้องยิง
ปลากล่องพร้อม
ตามพี่น้องเลย
ตัวนี้
ไหนปลาสูตร
สูตร
ตัวใหญ่บ่
พี่ตัว
โอ้
ใส่
ใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
เด้อ
มึงกันนะ
ยืนมายืนมายืนหากล้องเลย
ม้วนโอ้โหตัวใหญ่
เออ เออ
ลำใหญ่ยัน
โอเคปลากุลามไง
พูดอะ พูดอะ
เฮ็ดจังได๋กินเฮ้ ก้อยเนาะ
ปิ้งให้แมว
ปิ้งให้แมว
<laughs> ขนาดปลาเสื่อมปิ่งให้แมว
ใส่
พูดอะปลา
ป
นะ
คุยล่ามปลา
าดคุยลำใหญ่
ปิ่ง
นี่ไง
มึงแค่กับปลากุ้มกันน่ะ
นี่แซ่บๆเลย ปลากุ้มกับตัวใหญ่
โอ้กุ้มกับตัวใหญ่กัน
เจ้าว่าไป
เอาครับเด้อเอาตัววุ่นวายออกซะก่อน
เออ
ปลาคุยล่ามปิ่งแซ่บๆเขาเจ้าว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
วันนี้ปลาน้อยหลายโพด
ครับ
<laughs> มื้อนี้ปลาน้อยหลายโพดต้องเอาปลาน้อยก่อน
สานี่ก็ใส่
เบิ่งแม่ดอนสิเฮ็ดปลาแดก
ไทย
ย่านบ่ได้เฮ็ด
บ่แม่นปลาแดกดอก
ปลาอีไทย
ขายเบิด
นี่ปลาอีไทย
โอ้ยพี่เดี๋ยวพี่
ใส่
ข้าวเดียวโอ้ยเบิ่งนำไอ้หลูก็ได้หลายละไอ้หลูก็ได้มาเทไอ้หลู
ข้าวเดียว เอาลูกมาเที่ยวมามา
เดี๋ยวดู
มาเทแข่งกัน
แข่งกันมา
<laughs>
เดี๋ยวดู
เอ
โอ้คุณน่ะ
้ยเต็มเลย
อันนี้ก็ หลาย
เทก่อนนะครับเด้อ
หลายขนาดนะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวดู
โง่แง่งๆเลย
คุณน่ะยัง
<laughs>
ฝูงปลา
นั่นน่ะ ดูล่ะ
คุณน่ะ
มาไป
สีเครื่องเข่งแล้ว
สิได้หลายมา
เอ๊ะมันคือเงียบแท้กี้
<coughs> ทางคุณท่านได้เท ได้หลายคือกันแต่ยังบ่เท
เอามาเต็มด่างก่อนเด้อลูกพี่เด้อ
<coughs> โอ้ย
โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับนี่พูดอะ
มันสิบ่ได้แบกขึ้นโอ
เจอเนาะ โอ้
้
ปลายังปลาเก้ง
ตัวใหญ่
ปลาเก้งครับ
เนี่ย
เอ้าปลาตองไก่
โอ้โอ้ลูกพี่
ใส่
โอ
โอ้โห
้ตัววุ่นวาย
โอ้
วุ่นวาย
วุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยว
วุ่นวาย โอ้
ปลาเก้งอ่ะ
เก่ง
ไง
นี่คักใหญ่กว่าฝ่ามือ
โอ้สาขามือคนใหญ่เนาะ
วิดเอาวิดเอาเลยบ่
ปล
ยัง
โอ
าเด็กตัวใหญ่ครั้
โอ้โห
ย
บตัวนี้
ปลายังอ่ะ
เก่ง
ปลาเก้งไง
เก่งไง
มือ ฝ่ามือ <laughs> ฝ่ามือหน่อยก็โตไป
ปลามือหน่อยก็ตัวปลาอีก
นะลงดิ
นี่
เอา
เอาให้รู้ว่ามัน
มาเอาลงก่อนนะครับนี่
เอาลงนะ
เฮ้ย
ยัน
โอ
นี่แล้ว
ปลาเสี่ยม้
ปลาเสื่อมไง
เสื่อมใหญ่บาด
โอ้โห
เออ
โอ้โห
ป้าลูกพี่
โอ้ ยังไม่เทนะโมนี่เอา
ยังบ่ได้
ยังครับยัง
เทดู
เทเลยลูกพี่
เทเลยดู
มึงกันนะ
ลายไปเนี่ย
น้ำเยอะตัวเงี้ยปรากฏ
น้ำ
พูดอะ
น้ำไหล
บ่ออกว่ะ ปลากระเยง
โอ้ปลาเก้งไง
โอ้เอาอีกแล้วบ่
มา
จะปลาเกียงไง ตัวใหญ่หลายตัวเนาะ
ไงไรโต
พูดอะ
อยู่บ่
เนี่ย
ลายเถอะวะ
มีตัวใหญ่
ปลาเก้ง
โอ้ขาเกลือลูกพี่ตัวนี้ก็ได้
นี่ยังเจ๊
บุดา โอ้
ไม่ลายเนาะปลาเก้งเนาะ
เออ
<laughs> ซาปลาเค็ง ปลาเค็งหลาย เนี่ย อีกแล้วอีกแล้ว เยอะอีกแล้วฟูดะ
แมนครับตัวนี้กาแมน
ฟูดะ
ใส่
ปูนา
ตัวใหญ่กัน
ครับตัวนี้กัน
เนื้อน้ำมาก่อน
พี่ครับตัวหนึ่ง
อย่าง
โอ้
ปาด
ปอ
ปลาเก้งครับปลาเก้ง
คือมาอุบาทแท้
ใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเคเป็นไงยัน
มา
เท่ไหมเท่
คอยติดเต็มแล้วเนี่ย
ใส่ดูปาดมันน่ะ
พูดอ่ะ
มันจะโตยังไง
มีปลาเก่ง
โอ้
โอ้ โดดออกพร้อม
ไม่โตใหญ่เนาะหลายพอ
พูดอ่ะ เว้ยข้าวเดียว
เห็นไหม
ตักอีกบาทหนึ่งสิได้
มันจะว่าออกเข่งมาของเข่งหัวเลย
ครึ่ง เอาปลาใหญ่ทุบไป
เสื่อม เสื่อมยัง
ดูตัวนึงนี่ตัวนี้
ครับ
เห็นแล้วบ่
ด้วย
เอ้ยแม่นเลยปุ่นละ
โอ้
ออกเข่งเมื่อกี้นี่ฟังเลยเลย
ออกเก่งบ้าน
มันโดด กระโดดแห้ง
ปลาน้อยออกกันนะครับเนาะ
โอ้
นี่อยู่แล้วอยู่แล้ว
อีหยังคือว่าปลาน้อย
โอ้ปลาน้อยว่าท่าน้โอ้
โอ
ใส่ดู
มันบ่น้อยแล้วนี่
ปูนา นับมึงดูหรูซอยกันดูนี่
โอ้คือหลายจุดแท้พุดะ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 จุด
13 14 15 16 17
เบิ่งทาง
17
ครับ 17
ผีกระไรคือกันจุดเบิ่งพุดะ จุดไปมั่วทั่วทิว
ปูนาครับ แม่นเบิดอรด
ปลาใหญ่
ครับปลาใหญ่
เนื้อไปเลยเรียน
โอ้
โอ้ปรากฏ
โอ
ปรากฏใหญ่ว่ะ
้
โอ้โห
ใส่หนวดดิใส่
นะ
โอ้หนวดดิคุณ
เนี่ยหน่วยอยู่โอ้
เหมือนน้ำพ่นจับผม
เฮ้ย
หน่วยอยู่นะพุทธ ปลายังดิ่นลงยา
เอามาให้ก่อนก็ได้
ดินแห้งๆค่ะจ้ะ พี่แก่
ตอนนี้เป็นตอนนั้นตัววุ่นวาย
ครับ
ต้องเก็บตัวมันไว้เอาก่อน
กำลังครับกำลัง
เอาไหมใช่ไหม
ขึ้นใส่
ใส่ดิ
ไปแล้ว
เส้นเนี่ยบ่ใส่เลย
นั่นดี ครับกูดา
นะ
โอ้โห
เสี่ยม
ปลาเสื่อมตัวใหญ่
บูดูพี่ปลาคุยล่ำ
ๆนะ
เอา โอ้ตัวใหญ่
โอ้คุณอ่ะ
ใส่ปลาเก้ง
โอ้ปลาเก่ง
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เก่งไง
เนี่ยเติบอยู่
ฝ่ามือหนึ่ง
เอาอีกแล้วลูกพี่เอ๊ะปลาเก่งปลาเก่ง
ไหน
กูดา
ว้า โอ้ปลาเก่ง
ปลาเก้งใหญ่ครับ
ครับ คุณนะครับอีกแล้ว
ห่วย ปลาเก่งหลายเนาะสา
เก้งอีกแล้ว
เออ
หน่วยนี่ รู้สึกว่ามีแต่ปลาเก้ง
คุณครับ ปลาเก้ง
เออ
น้อยก็เก้งใหญ่ก็เก้ง
ปลาเก่งซาปลาเก่งมึงไง
ครับ โอ้ยจะตั้งเนี่ย อีกครับตัวหนึ่งปลาเก้งอีกแล้ว
เนี่ย
เนาะ
โอ้ปลากลม
เด้อ
นุ้ย
ใช้
นี่
เนี่ย
เทวดาไปเด้อออกจากขาเด้อ
ตองแหนบบ่
ครับปลาตองเนี่ย
คุยกับปลากระแยงเหรอ ออกจากกันเด้อ
เพราะมันใช่เหรอเทวดา
นึกว่ามันคุยกับไผ คุยกับปลากระแยง พี่ปรากฏไอ้ยัน
โอ้
โอ้ ลูกพี่
โอ้ปลาตอง
โอ้ปลาตอง
ตองแหนบด้วยครับนี่เด้อ
ตองแหนบได้นี่
อืม
แต่ตัวใหญ่
ตกไงเลย เออ
เออตองแหนบเด้
ตองแหนบใหญ่
โอ้ปลาเก่งแล้ว
เก่งอืม
โอ้ปรากฏแน่เลยอ่ะ
ใหญ่ยันโอ้โอ้โอ้ปรากฏใหญ่
ตัวใหญ่วะ
ไม่ใช่ล่ะท่านบ่คุณน่ะทั้งน้ำขา
ใส่เขาได้ปรากฏ
โอ้ยไปแล้ว
จอง
ตองแหนบ
นี่ตองแหนบ
อืม
ถุงมือหรือถุงมือ
มันพอเท่เหรอวะ
มาลูกพี่เอาเพลงไหมนะ กูดา
ปาด
โอ้ปลา อ๋อปลาเก่งโอ้ปลาเก่งก่อน
โอ้เดี๋ยวปลาเก่งเบิ้งคุณอะ เบิ้งถุง
เราถือก่อนยัน เราเรียนยัน
เต็มเลยครับเต็มเลย
โอ้
ไอ้รูก็ย่อด้วยไอ้รูไอ้ไรแล้ววะ คุณอะของไอ้รูก็ได้โอ้ย
อ้ว
ไม่รู้มึงปลา
มาครับที่แข่งกันบ้านนี่
ไม่มึง
อย่าเอา เข่งความเด้อ
เออ
โอ้
เฮ้ย
โห
ใส่ละพ่นแบก
นะครับ
เอาให้เต็มก่อนมา
เอาเต็มก้อนมา
เกือบเต็มแล้วว่าตาอีกหน่อยนึงนี่เต็มเลยแล้วเนี่ย้
โอ
โอ้
โอ้พอละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอละพอละเฮ้ยเข่งเข่งเรื่องเข่งเรื่อง ปลาปลาเก่ง
ดูนะ เกือบเต็ม เกือบ
เต็มนะครับ
เดี๋ยวยันใส่นะ
ที่นะ
อีกนิดนึง
ไหน
เดี๋ยวนะครับเหลืออีกเหลืออีกอยู่
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ให้เทแน่เดี๋ยวแล้ว
นี่
มาเทเลย
เนี่ยคม
เก่งเข่งมันยังสิโบขึ้นมาอยู่ แบกกันหักกันเนาะ
ผมมีได้ทานอยู่หรอ อ่ะ
ไปเลยพี่ฮะ คนละครั้ง เว้ย
เฮ้ยดี
ว่ามัน
ได้10เข่งนี่คุ้มเลยนะครับนี่
ค่ะค่ะปลาขาว
หมดละมีได้
ถุงอยู่หันละ
มีท่อทานอดทนอยู่หรอกเนอะ
เหมือนทอทหารอดทนยืนหาอยู่
อ๋อท่อทานอดทน
หนึ่งสอง
ทหารมาซอย
อุทุ ทหารมาอุทุ
ซับไม่ทหารโอ้โห
โอ้ หนักครับหนัก หนักเหรอเต็มเข่งเลยเนาะ
ว่าสิเอาให้เต็มคักๆอยู่
ไม่เข่งใส่บ่
มีแต่อยู่
โอเคครับ
ปลากระแยงที่เฮามาเมื่อกี้นี่
มีปลาเสื่อม
นี่คัดแยกแล้วอันนี้
นี่ปลาเสื่อมคัดแยกแล้วปลาเสื่อมปลากด
ปลาเสื่อมปลากดพร้อม
เอ้ยกดใหญ่จ่อย
บ่เห็นปานใดเนาะ
เสื่อมปลากด
เนี่ย
พุ่นปลาเก้ง
เอ้ยแม่นเบิดเลยครับ
ปลายังวะ
พูดอ่ะ
เออก็จะเอิ้นปลาหยัง
วันเฮาวันภาคอีสานเอิ้นปลาเก้งนะครับปลานี้เจ้าภาคกลางเอิ้นปลาหยังแน่
ปลาหลังเกาะ
ฮะ
แม่นบ่ฮึ
บ่
ไว้แล้วบาด
เฮ้ยหลายเนาะลูกพี่เนาะพูดอ่ะ
หลายอยู่
นี่ปลาปุ้มครับปลาไทย
อันนี้
ปลาปุ้มปลาอีไทยปลาสูตร
อืม
ปลานานาชนิดพวกนี้
พูดอะ
นี่ครับ ผลงาน
ตัวใหญ่ๆเบิ่งสัดๆใกล้ๆพูดอะ
นั่นสูบสระ
ยังหลาย
โอ้ยหลายคัก
นี่กองปลาเก้งครับ
กองปลาเก้งปลาเก้งใหญ่ที่จับบางอย่างนี่แหละเนี่ยตัวใหญ่
นี่เลยโตนะ
เลี้ยงกันอยู่
มาจากน้องหลาดเนาะ
จ้ะออกมาจากหนองหลาดทางคุณก็คัดเลือกกัน
อันนี้ปลาเก้งเอ้ยปลานานาชนิด เออกำลังคัดเลือกอยู่ครับกำลังแยกปลา
แยกปลา
นี่ถุงกับปลาที่เดิน
ในถุงจะเป็นปลาร่วมน้อย
ปลาแดกนี่ลูกพี่
ปลาแดก
จ้ะ
ไอ้พวกปลาเก้งมาปิ้งกินเนาะ
ครับ
จ้ะ
เยอะตำหงทอดแซ่บแกงก็แซ่บปลาเก้งไง
อันนี้อ้อมก็ได้ครับนี่
ฮะบ่แม่นเผาเคยรู้ว่าบ่
โลเมื่อได้โตกินเนี่ย
เมื่อใดสิเผา
ใบนึงกูดิ
ปลาสเกอร์
มาได้จานใบนั้น
อ่ะ
เอาไม่ร้านนี่เลย
โอ้ตัวนี้แห้งไงครับ
หยังโอ้ยปลาเสื่อมตัวนี้แห้งใหญ่เว้ย
เดี๋ยวออกไปอยากกิน
นี่ครับผลงาน
จานไม่ร้าน
ทีมงานคัดเลือกปลา